ยินดีต้อนรับสู่ไฟต์คลับระยองสังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพแนะนำตัวเลยครับ
ขุนดันครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสามเจ็ดครับ
สามเจ็ดครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรก
บอกความรู้สึกเลย
แลกประสบการณ์
แลกประสบการณ์นะครับ
หาเพื่อน
ขอให้สนุกกับ Fight Club Thailand นะครับ
ครับผม
แนะนำตัว
สวัสดีครับบิ๊กบอยครับผม
บิ๊กบอยอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสิบเก้าครับ
โอ้เจอพี่สามเจ็ดนะ
ครับ
ซ้อมมาดีนะ
ครับผม
บอกความรู้สึกหน่อย
ก็ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะครั้งแรกขอให้สนุกกับ Fight Club Thailand ครับขออนุญาตใส่ฟันยาง อ่าเดี๋ยวใส่ฟันยางเสร็จชนนวมนะ
สำหรับคู่นี้ได้ข่าวมาว่าเข้มทั้งคู่นะครับ
ไปเลย
ชายดำแอบกระซิบ
คู่นี้คุณผู้ชมได้ดูของแน่นอนขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อย
โอเคนะ
เดี๋ยวมาดูกันว่า
ไป
เก๋าไหนจะเหนือกว่ากัน
ซัดกันตั้งแต่วินาทีแรกแน่นอนไปไหนเสียผมพูดไปเยอะแล้วมาเออ เข้ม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 บอกแล้วเข้มเข้ม มาดิตบบทเก่าไหม
ตบบทเก่าตบบทเก่า
ถ้าพลาดโดน
โอ้ย
นะ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ของดี เดินหน่อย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 
อาวุธ
เนี่ยการจับคู่ของเราจับคนที่เป็นกับเป็นจะมาเจอกัน
ให้ ระยองไม่ต้องนี้ต้องเดือดเดือดหน่อย ใส่ให้หมดนะใส่ให้หมดหนึ่งยกสามนาทีใส่ให้
ดีดีดี
โอ้โห แหมจังหวะนี้ฝีมือจริง
ขอเข้มๆนะขอเข้มๆหน่อย
ดูว่าความเก่าจะทำให้เขารอดได้หรือเปล่า
เอาเอาแล้วเอาแล้ว ขอเสียงคนอยากดูมวยมันๆหน่อยนะ มาแล้วต่อยตามเสียงเชียร์เข้ามา
เอ้ยเอ้ย เหลืออีกสองนาที
สองนาทีสองนาที
สองนาทีมาสองนาทีมาไม่เกิดวันนี้เกิดวันไหนมา โอ้ย ต่อยลูกนี้เสียงดังไปถึงบ้านเพนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เรื่องแกนี่คือมีความทนนะ เรื่องหมัดนี่ก็ขนม
เรานี่ได้ดูของดีแล้วจัดได้ ระยองนะ
ต่อต่อ
ผิวจริงๆนะคู่นี้อุ้ย
ตีหน้ายักษ์
กระแทกมาอุ้ย
มา ออกมา
ท้าลบแล้วท้าลบท้าลบแล้วเอาไว้ท้าลบแล้ว ท้าลบแล้วเอาหน่อยท้าลบแล้ว อุ้ย อุ้ สามหมัดติดติดมา อุ้ย ขาล้มแล้วกดได้กดนะกดได้กด
ได้ได้
แหมรับเหมาเยอะๆไม่ดีนะฮะสะสมนะจังหวะนี้
อ่าเวลาเหลือไม่มากแล้วนะตอนนี้ โอ้โหต้องเอาแล้วนะครับมาเดินเลยมา หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วหนึ่งนาทีสุดท้าย
หนึ่งนาทีครับหนึ่งนาที
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อย เดินเลยมาเดินเลยมา เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยหนึ่งนาทีสุดท้ายเอาหน่อย
อาวุธหน่อยพี่อาวุธหน่อย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เข้มเข้มอุ้ย มา เอาหน่อยเอาหน่อยหนักหนักขอหนักหนัก โอ้โหคู่นี้พลาดไม่ได้พลาดไม่มีน็อกแน่นอนนะ
สามสิบวินาทีสุดท้าย
สามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิสุดท้าย
สามสิบวิสุดท้าย
ไม่ใส่กันวันนี้ใส่กันวันไหนนะใส่เลย
ใส่เลยใส่เลย แลกเลยไม่หนี
เอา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  เอาเอา เอา
สิบวินาทีสุดท้ายสิบวินาทีสุดท้าย
สิบวิใส่เลย ใส่เลยสิบวิสิบวิ
สิบวิสุดท้าย
ขอเสียง
เอา
ดังหน่อยสิบวิแล้ว เออเออเออ
ยกไปเลยโอ้โห
อุ้ยได้มาสุดท้ายพอดีนะ
เราเยี่ยมหมดแล้วหมดหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วขอบคุณยังขอบคุณยัง ขอบคุณยัง โอ้โห ทนได้ไงเนี่ยบอกความรู้สึกหน่อย มาดูนะฮะ ครับฝากดูแลด้วยครับโอเคครับ เอาพี่ โอ้โหนี่
ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์